ป ah, ุ่นไปยืนข้างบนอาดิเอ้ยอาดิอาดิยืนยืนข้างบนอาดิข้าเลยข้าเลยค่ะเอ้ามั่งลุงมั่งลุงหนอโอ้ยอยู่อย่างไหวเลยที่นียเลยโอ้โหนางแบบเลยไม่ลงายอ่ะขึ้นไปดูไลฟ์สดทำอะไรอยู่คะถามเลยนะคะทำอะไรอยู่คะกินข้าวยังคะกินข้าวอะไรคะ กินเยอะๆนะคะหนูด้วยนะส่งดาวให้หนูหน่อยค่ะมาน้องเพชรยงด้วยหนึ่งสองไปอีกแล้วไปไลฟ์สดอีกแล้วไปไลฟ์สดอีกแล้วไปไลฟ์สดอีกค่ะไปไลฟ์สดอีกค่ะสามาทุกข้าไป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 ร้านกินขค่ะลูกฝั่งนู้นฝั่งนี้ลึกไปไม่ได้จ้าแกนลูกคุ้นลูกคุ้นเหรอลูกคุ้นไปไหนอะลูกไปพอยโอ้พอยจะไปฝั่งโน้นอ๋อ ไปหาพอยนะไปหาพอยขาเป็นเลือดขาเป็นเลือดเออเจ็บขาแล้วพอน้าโดนน้ำไม่ได้คอยก็เลยต้องขีดหอง นี่รลอกกไหนลูกลอเีกสิไปพุดเออ่มีหอกขยับเข้าไปขยับเข้าไปหนมาฝั่งนี้ที่ววามามาฝังนี้มาฝังนี้มาฝั่งนี้หนมาทางนี้อ่มาทางนี้ไปอยู่ฝั่งน้นอ่าอยู่ฝั่งน้นหน้าต็ดเล่าเลยต่เฮาเนาะ ถึงแล้วถึงแล้วอ้ยใครชนะเนี่ยพี่พอพี่พอยอ่ยาก,กัดเล็บงั้นไม่ยายไม่เส็น,นะพี่พยไม่เอานะลูกโอ้เวลาว่างมากมายอ้าวอย่าก,กินน้ำน,นะคะลูกขึ้นมา,อา,อาโอ้ไปทางโน,นไปทางโน้นลูกไปทางโน้น เหนื่อยแล้วนะยายเหนื่อยแล้วนะไม่เหนื่อยหนูไม่เหนื่อยแล้วลุงเหนื่อยแล้วยายเหนื่อยแล้วนะเออหนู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 ครับเี่ยใครมาหยัดเวรกันเลยไม่เรีนไม่น้ำเลยโอ้ยไม่ลุกลุกลุกไม่เล่ยนนอนไหมแม่เรียกแม่แม่จ๋ามาจ๋ามาม นนั่ดูดูเขาจะไปไลฟ์สดนะดูไปเอาขึ้นไปไลฟ์สดใหม่แล้วเนี่ยขึ้นไปไลฟ์สดให้แม่ดูทำยังไงครับเขาทำยังไงนะูไลฟ์สดอะไรไล่สุดเลยทำยังไงจ้าสวัสดีจ้าก่อนทำยังไงจ้าดีจ้ามาแน้วค่ะมานน้วกันค่ะมาบ้างมาบ้างชุดนี้เทปได้หมือไม่อยเทปขาหอยโดนน้ำแล้วแสบเจ็เลยเหรอเลยเลย พอเจ็บขาไปเลยค่ะเปลี่ยนเียเล่นลาเล่นน้ำี <c oughs> ได้ไเลยอย่างนอนฉันมีหอดแอ็กถ่ายอ่ะเนื้อ,อหิวึุนไปกรบคอกับคอแล้ว ไอ้นั่นอยู่ไหนอ่ะที่แม่ซื้อมาให้อ่ะอยู่ไหนอยู่ในไม่ไขอคอยเล่แม่เล่กูดขี้ป่ะแม่อยู่ในอยู่ในแม่ในห้องมันบอกแกนเงี้ยแม่แม่ขี้ไหมแม่ขี้ไหมแม่ขี้ค่ะให้น้องคอยขี้เลยแม่ขี้ไหมโอ้แต่แม่เปียกเลยแม่เปียกแม่ขี้ไหมแม่เป็นไข้แม่แม่ลงน้ำไม่ได้แม่เป็นไข้ แม่เป็นไข้เลือดออกนั่งๆใช่คือแถบสุดวายน้ำบุทีนี้มีสีมูอีกทีนึ่งเดี๋ยวชื่อไปไปเล่นทะเลเลยเราอ่ะยินที่เล่นเราหนูจะได้เล่นไหมนะข่ะค่หนูเร็วๆนะหนูมันเร็วมากนะฝั่งนน้นมันเร็วมากมันเร็วมากมานี่ค่ดูด มบีชชัดูแม่บีชชัดเบรบีช่ชัดดูดูดูีชดดูดูดูดีชดดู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 ้ีโอ้โหโอ้โหโอ้ทุกคนมีเปลี่ยนเวนแต่เรามีไม่มีเวนเลยเราหนึ่งเฉยแยด้วยอานั่งนันด้กันสองคนพอละมั้งเนี่ยแม่ได้ยินเล่นตั้งนานแล้วนี่เสียงมันโผไปได้ไรวล่ะดูเสียงโ เจอระเค้นะลูกเจอระเค้นะฝั่งโน้นอ่ะอย่าไปใกล้นะเจอระเค้นะเจอระเค้นะฮู้น้ำมะนาวเยอะจังเลยอ่า